เชียงใหม่ชวนเที่ยว ข่วงกาดโบราณ ตำนานบ่าเก่า ส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างประสบการณ์ตลาดการค้าโบราณของดินแดนล้านนา เย็นวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ที่ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่ ตำบลหายยา อำเภอเมืองเชียงใหม่ นายอิทธิรัตน์ สินารักษ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวย่านตลาดการค้าโบราณภายใต้ชื่องาน ข่วงกาดโบราณตำนานบ่าเก่า ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์รื้อฟื้นบรรยากาศและย้อนวันวานตลาดการค้าในอดีตของดินแดนล้านนา สร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ควบคู่กับการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และกระตุ้นการท่องเที่ยวในย่านสำคัญทางวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นที่รู้จัก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชาชน และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงาน กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวย่านตลาดการค้าโบราณภายใต้ชื่องาน ข่วงกาดโบราณตำนานบ่าเก่า มีกำหนดการจัดงานจำนวน 2 ครั้ง คือครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 พฤศจิกายน 2568 ณ ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่ ตำบลหายยา อำเภอเมืองเชียงใหม่ และครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 ธันวาคม 2568 ณ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย เช่น การจัดตลาดในรูปแบบตลาดโบราณจำลองวิถีชีวิตคนเมืองแบบดั้งเดิม มีการรวบรวมสินค้าพื้นเมือง อาหารพื้นเมือง เครื่องแต่งกายแบบล้านนา เครื่องเงินโบราณ เครื่องจักสานมากกว่า 38 ร้านค้า 3 กิจกรรมสาธิต และ 2 กิจกรรมเวิร์กช็อป ซึ่งการจับจ่ายซื้อสินค้าในงานจะมีการแลกเงินเจียง เพื่อนำไปใช้แลกเปลี่ยนสินค้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กาดแลกเจียง ทั้งนี้จึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมย้อนการเที่ยวตลาดการค้าในอดีตของดินแดนล้านนาในงาน ข่วงกาดโบราณตำนานบ่าเก่า สร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ควบคู่กับการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ณ ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่ และวัดพระสิงห์วรวิหาร สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนารายงาน
ผู้ประกอบการในท้องถิ่นนะครับ รวมถึงเป็นพลังในการขับเคลื่อนนะครับ วัฒนธรรมสู่นานาประเทศนะครับ สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาการท่องเที่ยวคุณภาพสูงที่มุ่งเน้นคุณค่าและประสบการณ์ทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แล้วก็แม่ฮ่องสอน ขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ ที่ ได้กรุณาให้เกียรติแล้วก็สนับสนุนในทุกๆ ด้านนะครับ ขอบคุณทางภาคเอกชนนะครับ ภาควิชาการนะครับ ที่ชนนะครับ ที่จะช่วยกันกระจายรายได้นะครับ ก็ช่วยกันกระจายข่าวเนาะ ก็จะมีวันนี้นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ ใน ณ ที่แห่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ครั้งที่ 2 ครับ ครั้งที่ 2 จะมีวันที่ 6 กับ 7 นะครับ ที่วัดพระสิงห์นะครับ ก็เชิญชวนพวกเราแต่งชุดแบบนี้แหละครับ แล้วก็ไปเที่ยวกาดโบราณกันเหมือนเดิม เพื่อประกาศแล้วทำให้ชาวไทยเอง นักท่องเที่ยวต่างประเทศเองได้เห็นว่าความน่ารักและเสน่ห์ล้านนาเป็นอย่างไรนะครับ บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมขออนุญาตเปิดกิจกรรมข่วงโบราณตำนานบ่าเก่า กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวย่านตลาดการค้าโบราณอย่างเป็นทางการ ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับบรรยากาศ และก็ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมล้านนาให้ยั่งยืนสืบไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะนะคะ ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อันเป๋นมังคละจยะแล้ว ขอเรียนเจิญประธานในพิธี ได้หื้อเกียรติเปิดงาน ณ บัดนี้
ขอต้อนรับ